รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
วันนี้วันเสาร์ที่ 29 กรกฎาคม 2566 กับพี่บอลลี่สกันแก้วประจันครับ
ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับผม
เจอกันเป็นประจำนะฮะ
เนาะขณะวันนี้คนอื่นเขาหยุดกันนะ
วันหยุดยาวคุณไม่ไปไหนเหรอครับ
แต่เราอยู่
อยู่
<laughs> ไม่ได้หยุดอยู่
<laughs> มอบความสุขแบบสดๆให้คุณผู้ชมนะครับ หลายท่านก็อยู่ต่างจังหวัด วันนี้ก็เดินทางไปพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมดูททบ 5 กฎหมายเลข 5 กันด้วย
ดูง่ายมากเดี๋ยวนี้ดูทั้งโซเชียลก็ได้ มันก็มีทาง Facebook Live
ใช่แล้ว ดูสดได้ตลอด
ผ่าน ดูสดได้ตลอดฮะออนสดมีกิจกรรมดีๆ มีรายการดีๆ แล้วก็มีข่าวสารดีๆด้วยอย่างช่วงเมื่อเช้ามาเห็นไหมก็จะมีการเล่าว่าการนำเสนอสื่อ
ครับ
การสื่อมีกสทช.มีควบคุมยังไงอะไรแบบนี้ จะได้รู้เหตุผลว่าทำไมทีวีบางเรื่องเล่าไม่ได้ เล่าให้กันฟังไม่ได้ พูดออกมาแบบหมดไม่ได้ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นโฆษกให้พรรคไหนหรืออะไรใครก็ไม่ได้เห็นไหมเป็นสื่อกลางนี่คือความชัดเจนเมื่อช่วงเช้าช่อง
เป็นสื่อกลาง
5 เราก็คุยเรื่องนี้ไป
ใช่แล้วนะครับ
ถ้าใครติดตามดูตลอดทั้งวัน ถ้าดูตลอดทั้งวันเองยิ่งดีใหญ่เลยครับท่านผู้ชมครับดียังไง
ครับ
ตอนนี้เรามี iPhone 14 แจกครับ
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ารายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งของเรามีกิจกรรมมีกติกาการร่วมสนุกนะครับสำหรับแฟนๆที่ติดตามชมรางวัลใหญ่เราจะแจกกันเป็น iPhone 14 Pro Max ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กติกาเป็นยังไงฮะ
เหตุง่ายๆเลยครับเขียนจดหมายโอ้โหย้อนกลับไปหน่อยเพราะบอกว่าถ้ากลับไปเมนวลอีกสักทีจะเป็นไร
นี่ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะ
เนี่ยเขียนจดหมายมาเลยครับจากหน้าซองถึงรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับแล้วก็เขียนมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย210
เมาส์ข่าว
ถนนพหลโยธินแฝงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพ10400 ครับเขียนติชมรายการจะติชมแบบไหนติชมได้เลยแต่ว่า
เบาๆหน่อย <laughs> เดี๋ย
เบาๆหน่อยอย่าเอาแบบด้อมนะ ด้อมช่องเอาไหม
วสะดุ้งเดี๋ยวสะดุ้งเดี๋ยวสะดุ้ง
เดี๋ยวสะดุ้งโอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เขียนมาให้เบาๆหน่อยฮะ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ลุ้น iPhone 14 แต่จดหมายทุกฉบับที่มาเราก็ตอบแทนด้วยของที่ระลึกครับเป็นแก้วหรูๆเลยครับเป็นแก้วที่มีโลโก้ของททบ
ครับ
5 แจกให้ไปใช้อีก คนละหนึ่งกล่องก็คือ 6 ใบ
โอ้คนละหนึ่งกล่อง6 ใบใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมที่ติดตาม
เฉพาะทุกหนึ่งฉบับเลยครับทุกหนึ่งฉบับก็จะได้กลับไปนะ
ครับฝากไว้ด้วยนะฮะกิจกรรมดีๆจากเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งของเราแต่วันนี้เริ่มต้นข่าวแรกเลยนะครับหลายคนที่ติดตามเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเกริ่นบอกคุณผู้ชมไปครับว่าทีม Lifestyle Thailand ของเรายกกองไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปชิมเงาะใช่ไหมฮะ
ไปงานเงาะพี่บอล
เงาะนาสาร
เงาะนาสารที่เขาบอกว่า
อร่อยยังไงบ้างคุณเล่าให้ฟังหน่อย
เงาะนี่คือต้นตำรับของเงาะโรงเรียนผมก็เพิ่งไปรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงชื่อเงาะโรงเรียน
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่า มันมีคนไปกินเงาะไงไปเอาเงาะมานั่งกินที่โรงเรียนครับกินแล้วก็เลยทิ้งเม็ดไว้
ก็เลยเป็นจุดกำเนิด
ทิ้งเม็ดไว้ครับทิ้งเมล็ดอ่ะทิ้งเมล็ดไว้
เมล็ดของเงาะอะนะที่ทานเสร็จแล้วอะนะ
เม็ดของเงาะกินเสร็จแล้วก็ บ้วนทิ้งไว้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้เป็น
นี่คือต้นแรก
ต้นแรกของที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยอ๋อ
ใช่ แล้วก็ชาวสุราษฎร์เนี่ยเขา ก็เลยแบบว่าชาวนาสารเนี่ยแหละ
ครับ
เขาก็เลยแบบกราบบังคมทูลขอพระราชทานชื่อ
อ๋อ
ขอพระราชทานชื่อแล้วรัชกาลที่ 9พระองค์ท่านก็ถามย้อนกลับมาหาคนที่ขอไปว่าขอให้พระราชทานชื่อเนี่ยอยากจะได้ชื่อแบบไหนอะไรยังไงแล้วมันชื่อเดิมเป็นชื่ออะไร
ครับ
พี่บอลเชื่อไหม
โอ้
เงาะมันอยู่ตรงโรงเรียน
ครับ
แล้วพระองค์ท่านก็บอกว่าในเมื่อเป็นเงาะโรงเรียนนาสารมันก็ดีอยู่แล้วนี่
มันก็สมบูรณ์อยู่แล้วก็เลยกลายเป็นชื่อเงาะ
เงาะโรงเรียนนี่คือสาเหตุที่มีคำว่าเงาะโรงเรียนครับท่านผู้ชมนี่แหละผ่มมันพอไปรู้ที่มา
โรงเรียนนาสารด้วย ที่ไปที่มา นี โอ้นี่น่าจะกรอบอร่อยน่าดูเลยนะเนี่ยหยิบมาจากต้นเลยสดๆเลยนะ
ใช่ที่เท่านี้ยังไม่พอนะพี่บอลลี่ยังเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ
แร่ธาตุที่นั่นน่ะ
ครับ
จะแตกต่างบางคนก็ไปเอาเม็ดพันธุ์จากที่นาสารมา
ครับ
เพราะเอาเงาะโรงเรียน
ไปปลูกที่อื่นนะ
มาปลูกที่
อ๋อ
จันทบุรี รสชาติความแตกต่างก็ผิดเพี้ยนไปก็ไม่ได้ก็คืออาจจะหวานเหมือนกันแต่ว่าไปอีกแบบแต่เงาะนาสารนี่จะมีเอกลักษณ์พิเศษเลย
ครับ คือ
มันแห้งอ่ะเคยกินเงาะไหมฮะท่านผู้ชม แกะเงาะออกมาแล้วเปลือกมันแห้งอ่ะครับท่านผู้ชม แล้วก็หวานกรอบร่อนอร่อย
หวานกรอบร่อนอร่อยนี่คือคอนเซปต์ของเขาเลยต้องไปทานคุณผู้ชมเป็นสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นสินค้า GI ใช่ไหมฮะ
ใช่ จากนั้นยังไม่พอนะเดินทางโดยการรถไฟต้องขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ผู้ว่าการรถไฟนะเมตตาให้เราเข้าไปถ่ายทำยังในสถานี
ที่บางซื่อเหรอฮะอ๋อ
ใช่บางซื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไร
กรุงเทพภิวัฒน์กรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์ แบบว่า มันยิ่งใหญ่มาก
สวยงามมากด้วย
แล้วผมตกใจครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้ยุคการรถไฟมันเปลี่ยนไปแล้ว
อุ้ยเจริญมากนะฮะ
เดี๋ยวทีมงานมีรูปไหม
<laughs> มีภาพไหมมีภาพไหม
มีภาพไหม
เดี๋ยวไว้คราวต่อไปนี่เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มที่ไลฟ์สไตล์
เข้าไปนะพอเข้าไปนะเป็นยังไงเข้าไปปุ๊บ โอ้โหความยิ่งใหญ่เรานึกว่าอยู่สนามบิน
หรูหรามากอ่ะ
มีช่องในการซื้อตั๋ว แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกที่คุณใหม่ไป
ได้เข้าไปเห็นแล้วเข้าไปใช้บริการแล้วก็เดินช่องไปขึ้นลิฟต์ แล้วแอร์เย็นฉ่ำรับรองผู้โดยสารแต่ที่สำคัญเลย content เนี่ยต้องไปถามที่รายการ
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์ Midnight แต่รายการไลฟ์สไตล์ออกไปเมื่อวาน
ครับ
ที่เป็นเก้าอี้ไม้สักที่เป็นวงๆอ่ะเก้าอี้อมตะเลยโอ้โหแบบ signature มากๆแล้วก็บอกเลยว่าเมืองไทย ใหญ่อุดม
ครับ
ทุกอย่าง ดีหมดเลยคือรถไฟก็ออกตรงเวลาเพราะตรงเวลาเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้รถไฟวิ่ง2เลนเขาเรียกอะไร2รางวิ่งย้อนกันไม่ต้องไปนั่งรอหลบรอหลีกที่เขาช้าสมัยก่อนที่คนชอบบอกว่า delay
ทำไมมัน delay จัง
delay delay ดีไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันต้องไปรอหลีกคันนี้รอหลีกคันนี้รอหลีกคันนี้แต่เดี๋ยวนี้เหรอวิ่งสวนกันเลยวิ่งจิ้วจิ้วจิ้ว
ตรงเวลาเป๊ะ
ออกจากที่นี่5 โมงเย็นไปถึงที่นู่น8 โมงเช้าตรงเป๊ะไม่เหนื่อยเลยฮะท่านผู้ชมดูจากเสียงก็รู้ว่าไม่เหนื่อย
<laughs> นี่นะฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่ Lifestyle Thailand จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็อีกหนึ่งร้านด้วยที่อยากจะฝากคุณผู้ชมเห็นบอกว่าไปทานข้าวแกง
โอ้
ข้าวแกงป้าชีใช่ไหมฮะ
ข้าวแกงป้าชีเนี่ย signature เลยมีไหมมีไหม
มี
ฮะผมเข้าไปคุยเองเลยฮะแล้วพอไปตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ยังไงฮะ
เหมือนคนดังอ่ะ
มีแกงส้มปลากระพงเหรอฮะ
นี่แกงเหลืองแกงส้มแกงส้มแกงส้ม
โอ้โห
คืออาหารใต้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาจะมีผัก
ครับอุดมสมบูรณ์ไงคุณ
ใช่มีผักเอามาเป็นเครื่องเคียง
ครับ
เป็นกับแกล้มเป็นเหมือนแก้มอ่ะแก้มอาหารนะข้าวแต่ที่ signature ของร้านป้าชีนะ
คือ
ใช้จานสังกะสี
โอ้โห
จานสังกะสี
ได้ feel
ตกใจนึกว่าตัวเองไปวัดในชนบท ในสมัยก่อนที่จะมี
ย้อนเวลาไป
ใช่แต่ว่ามันแบบว่ามันฟินมากมันฟินแล้วก็ที่สำคัญคือกินข้าวไปนึกอยากกินผลไม้ก็เดินไปเก็บเอา ไปเก็บเงาะ ไปเก็บเงาะเก็บน้อยหน่า มันขนาดนี้เลยครับคือบรรยากาศจริงๆกับร้านป้าชีก็ต้องขอบคุณมากๆที่ร้านป้าชีนะให้การสนับสนุนแล้วก็ไม่ได้เก็บตังค์พวกเราเลย
นี่แล้วป้าชีก็ดูรายการอยู่ด้วยนะตอนนี้น่าจะเปิดกันอยู่เนาะ
ดูไหม
ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ
ดูอยู่ต้อง
ดูอยู่
ต้องขอบคุณป้าชีนะครับขอบคุณป้าชีแล้วก็พี่เก่งนะครับที่ให้การต้อนรับเลี้ยงเรานะทุกมื้อพอรู้ว่าทีมงานททบ5ไปนะ ไหนจะโอ้โหเช้ากลางวันเช้าบ่ายเช้าสายบ่ายเย็นเที่ยงตลอดทั้งวันจนเรากินกันไม่ไหวจริงๆ
พุงกลางเลย
อยากรู้ว่าความสนุกสนานเป็นยังไงเดี๋ยวดูในรายการไลฟ์สไตล์
ใช่ฝากงานไปด้วยนะครับคุณผู้ชมปิดท้ายเบรกนี้กับงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาสารระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคมไปจนถึง 1 สิงหายังมีเวลา 12 วัน 12 คืนใช่ไหมยังมีเวลาครับที่บริเวณริมคลองฉวางอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ไฮไลท์อีกช่วงหนึ่งของงานด้วย
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับไปแล้วมีโอกาสได้ซื้อเงาะสดๆกลับมาครับสดๆจริงๆสดๆจริงๆและจากชาวสวนจริงๆราคาถูกมากราคานี้แบบถูกแบบว่าทั้งสดใหม่ถูก กินข้าวร้านป้าชีไปถึงลงจากสถานีรถไฟเดินไปก็ได้เดินไปร้านป้าชี
แป๊บเดียวใช่ไหมครับก็ถึงเลย
นิดเดียวแต่จะตกใจเรื่องซอยหน่อยนะ
ทำไมฮะ
ซอยอุดมสุข
ไม่ใช่อยู่สุขุมวิทเหรอ
ไม่ได้อยู่สุขุมวิทนะแต่ซอยอุดมสุขนู่นครับไปถึงปุ๊บแล้วก็กินข้าวเสร็จก็ไปเที่ยวต่อแล้วกลางคืนเที่ยวงานครับ
อ๋อ ครับ
มหกรรมมีโนรา แบบว่า
นั่งลุงโนรา
นั่งรุ่งโนรา
แล่งตายเลย
โอ้โหสนุกมากสนุกเป็นบรรยากาศที่อยากจะหอบเก็บมาแล้วก็ขอบคุณท่านนายอำเภอที่อายุน้อยที่สุดเขาบอกอย่างนั้นว่าเป็นอายุน้อยที่สุดในภาคกันแล้วกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าภาคอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเป็นนายอำเภอที่อายุน้อยที่สุด
ครับ นี่มีภาพบางช่วงบางตอน
แล้วก็ทำตัวแบบสบายๆ
ครับ
แล้วจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากมีงานปีหน้าพงหน้าผาอยากรู้อยากลองยังมีเวลาเหลือครับกับรายการเงาะโรงเรียนนาสารที่จังหวัด
สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีรีบ booking ตั๋วเลยครับวันนี้ก็ยังทันนะครับ
นี่นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยกับงานดีๆนะครับเราพักกันแป๊บหนึ่งครับคุณผู้ชมพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งกันต่อครับ
ครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
คุณผู้ชมครับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งวันนี้ต้องบอกว่าเกาะติดกระแสหนังที่หลาย ๆ คนไปดูแล้วแบบโอ้โห สนุกสนานมากเป็นหนังฮอลลีวูดนะครับบาร์บี้แต่วันนี้เป็นบาร์บี้ไทยแลนด์ครับ สวยใสเลยทีเดียว ต้อนรับกันเลยน้องแคทอาทิตยาครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hi บาร์บี้
Hi Barbie
นี่เกาะกระแสนิดนึง
วันนี้มา
สวยใสบาร์บี้บาร์บี้
แบบบาร์บี้
สวยไม่ส่างจริงเนี่ยผู้กองแคทเนี่ยเนาะ
ใช่ สวยทุกลุค
ทุกลุค
ทบทวนหน่อยมีลุคออฟฟิศก็มาคราวก่อน
มาแล้วครั้งก่อน
Working Woman จำได้ไหมใส่
มา
ใช่
สูทนางงามก็มีราตรีก็มา
แล้ว นางงามมาแล้ว มา
วันนี้มาในลุคไหนฮะ
วันนี้มาแบบว่าบาร์บี้แบบสดใส เข้าธีมหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสที่ฮอตฮิตมากๆทุกคนต้องแต่งตัวเป็นแนวนี้หมดสีแบบชมพู
ต้อง cover เนาะ
สีแบบชมพูขาวๆหวานๆ
หวาน
แล้วหยุดนี้ไปเที่ยวไหนเนี่ยหยุดจะเตรียมชุดแต่งชุดบาร์บี้นี่ไปไหนต่อ
ไปไหนบ้างไปไหนบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มี plan พาครอบครัวไปทำบุญนะคะที่อยุธยา
อ๋อ ครับ
ก็วันที่1วันที่2ค่ะ
แต่ถ้าเลยก็ไปนาสารได้นะเมื่อกี้ดูใช่ไหมเห็น
ครับ
ไปค่ะดูอยากค่ะ
แล้วอยากกินเลยไหม
ใช่บอกชอบทานอาหารใต้ด้วย
ชอบค่ะ
รสจัดๆเนี่ยนะ
ต้องแบบแซ่บๆชอบมาก
อืมแล้ว
แล้ววันนี้นำสิ่งดีๆมาเหมือนเดิม
ใช่แล้วแล้วสวยแบบบาร์บี้แบบนี้มีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ
วันนี้บาร์บี้จะมาบอกแนะนำเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้า
อืม
ในเรื่องของความหมองคล้ำของผิวหน้าในเรื่องของจุดด่างดำ
ครับ
ซึ่งตัวของแคทเองเนี่ยวันนี้ก็ ทำงานหนักพักผ่อนน้อยก็ต้องมีตัวช่วยดีๆอย่างที่สำคัญอย่างที่แคทบอกค่ะคือการล้างหน้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการทาครีมบำรุงก็เป็นสิ่งที่สำคัญและที่สำคัญเนี่ยรังสี UV ของทางประเทศไทยก็แรงมากๆเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวช่วยที่ครบสูตรก็เลยมาแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆกับนิสิตเซรั่มค่ะ
โอ้ อืม
อย่าง
นี่
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นว่ามีสิว
เป็นสิว
เป็นสิวจริง
แต่มานี้หายแล้วว่า
อันนี้ซูมได้ตรงนี้จางลงแล้ว
ๆนี่
คือจะบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แคทเครียดมากๆแล้วก็เหมือนแบบว่าเราทำงานหนักมากๆแล้วก็จะมีสิวตรงเนี้ย
ครับ พักผ่อนน้อยด้วยเนาะบางทีมันก็เกิดเออ
แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ค่ะพอมาสักพักนึงก็หายเนี่ยตอนนี้ก็
ครับ อ๋อ หายไปเลยไม่ฝากรอยดำอะไรไว้ให้กวนใจ
หายเลย
ก็มีนิดๆหน่อยๆ
เท่าไรนะ
มีนิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆนิดหน่อยอ๋อ
แต่ว่าหายเร็วมากอ่ะหนึ่ง
หายเร็วมากค่ะ
อืม
สัปดาห์เองอ่ะ
สัปดาห์เดียว
ใช่เพราะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเป่ง
เป็นเม็ดเลย
ปูดเลย <laughs> เคล็ด
เป็นเม็ดมาเริ่มเลย
อาจจะด้วยฮอร์โมนด้วย
ลับเริ่มต้นเลยใช้ยังไงก่อนครับ
เคล็ดลับเริ่มต้นเลยค่ะของการดูแลผิวหน้าตัวเองนะคะที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าการล้างหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญสบู่ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการขจัดสิ่งหมองคล้ำหรือมลพิษที่อยู่ทางอากาศ
อันดับแรก อืม
ทำให้ความกระจ่างใสของผิวหน้าเนี่ยก็คือพอเวลาใช้ก็เกิดฟองแล้วก็ ทา
จะมีฟองฟอดเลยแล้วจะมี
ล้างหน้า
อ๋อ
อาการแบบ
ยิบยิบ
ยิบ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 ใช่ไหม
ยิบๆๆๆไม่ต้องตกใจบอกคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจอา
ใช่
แต่ตอนนี้ท่านผู้ชมเริ่มชินแล้วแหละเพราะ
ก็แบบยิบยิบ
ครับ
ว่าเห็นยอดสั่งถล่มทลาย
<chuckles>
แล้วก็จะบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้เขาให้เป็นเทปสุดท้ายแล้วด้วยนะ
อ้าวเหรออาเดี๋ยวเตรียมโทร
แอบกระซิบมาบอกว่า
ครับ
ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็น
ครีม
ครีมตัวใหม่ เขาตอนนี้
เป็น
อ๋อ
ก็คือจะแบบเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เพราะ
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้สิ้นสุดเดือนนี้เพราะ
แต่ตัวนี้
หมดแล้ว
ฉะนั้นโปรโมชั่น
ยังอยู่ตัวนี้ยัง
ยังอยู่แต่ว่าจะบอกว่า
อยู่ทุกตัวแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำโปรแล้ว
ใช
อื่
นะคะเพราะฉะนั้นโปรนี้จะหมดภายในสิ้นเดือนนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบๆสั่งกันเข้ามาเพราะว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ดีจริงๆก็คือตัวนี้ค่ะพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหม
ม
ใส่ถุงตีฟองด้วย
คะ
อืม
ล้างหน้าเสร็จปุ๊บทุกอย่างมันก็จะยิบๆแล้วก็ขจัดสิ่งหมองคล้ำอะไรต่างๆก็จะทำให้หน้าไบรท์กระจ่างใสมากขึ้นแล้วจากนั้นนะคะก็บำรุงตัวเอง
ครับ
ด้วยเซรั่มตัวนี้ค่ะ
อ๋อพระเอกพระเอกอา
พระเอก คือเนื้อบางเบาแล้วก็ซึมง่าย
จริงจริงตัวนี้จริง
ครับ
ไม่ว่าจะแต่งหน้าหรืออะไรก็ติดทนนานเช่นเดียวกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะควบคู่กันก็คือครีมกันแดดวันนี้แค่
ขาดไม่ได้เลยนะ
แต่อันนี้เราชอบนะอันนี้เราชอบ
ก็ใช้มา ไม่ติดเสื้อไม่เหนียวเนอะหนะ
ใช่ใช่อันนี้เราชอบ
ใช่ ไม่เลอะเทอะเปรอะเสื้ออะไรใดๆเลยอืม
ค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้คู่กันก่อนที่เราจะแต่งหน้าหรือว่าก่อนที่เราจะเมคอัพต่างๆก็ใช้ตัวนี้หรือจะบอกว่าอีกอันหนึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีความกระจ่างใส
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องรองพื้นก็ได้ ตัวนี้ก็สมมุติว่า everyday look ไปนั่นนู่นนี่ไม่อยากให้หนาก็ใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็มีแบบเขาเรียกอะไรอะพอเกลี่ยปุ๊บมันเหมือนว่าเป็นสารเคลือบผิวเบาๆที่ทำให้เรารู้สึกว่า
แบบไม่อยากให้หนาหนา ครับ เบาๆเหมือนฟิล์มบางๆใช่ไหมครับ
ใช่
จากนั้นปุ๊บเราก็แค่ใช้อาจจะเป็นแป้งฝุ่นหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ touch up อะไรทุกอย่างก็ปกติ
เบาๆแค่นั้นเอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่บอล
เผยผิว
โดนน้ำอ่ะโดนฝนไม่ไหลย้อยใส่เสื้อนะ
กันน้ำกันเหงื่อ
กันน้ำเหงื่อ
ใช่ บางคนพอแต่งหน้านะแต่งหน้าหรือทารองพื้นมาพอเจอฝน
เป็นคราบเป็นสังขยาเลย <laughs> นึกออกเลยใช่ไหมฮะ
พอเจอฝนหน่อยนะ
เยิ้ม
หน้ากลายเป็นอาจารย์ใหญ่เลย
<laughs> วันนี้คุณผู้ชมที่ไม่อยากจะเป็นแบบนั้นดูรายการอยู่ได้สิทธิพิเศษไหมครับโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
อ่ะขึ้นให้เลยนี่นะครับสำหรับ
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ
แฟนๆเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมได้สบู่ไปกี่ก้อนนะ 3 ก้อน
3 ก้อน
ก็คือตัวนี้
แล้วก็เซรั่มอีก 2แล้วก็รวมไปนิสิตกันแดด
2 ขวด ครับ
เขาเอานิสิตกันแดดตัวที่ไม่ติดเลยอ่ะไม่ติดเสื้อผ้าเลยเนี่ยอีก 2 จากราคาจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห
1,980 บาทพี่บอล
ครับ วันนี้เหลือเพียง
990 บาท
990 แบงค์เทามีทอนนะแบงค์เทามีทอน
แบงค์เทามีทอนให้แล้วจะบอกว่าแค่เฉพาะ วันนี้
เพราะมันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะถ้าเราไม่
เดี๋ยวจะเปลี่ยนโปรแล้วครับ
ใช่
ผิดเนาะก็จะมีแค่สัปดาห์สุดท้ายก็คือวีคสุดท้ายแล้วที่จะมีโปรโมชั่นนี้
สุดท้ายค่ะ
ใช่ครับโทรไปเลยนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เลยที่ดูรายการสดอยู่ 02 นะครับ 119 3299 หรือว่าที่ LINE แอดของเรานะครับแอดนิสิตช่องทางไหนก็ได้ที่คุณผู้ชมสะดวกรีบเลย
โทรไปเลยแล้วก็บอกเขาบางทีอาจจะไม่มีคนรับสายเพราะว่าสายมันเข้าไปเยอะมาก
ครับ
แต่เดี๋ยวเขาจะโทรกลับหรืองานก็ต้องพยายามหน่อยนะครับเพราะว่าราคาพิเศษแบบนี้หาได้ยากจริงๆใช่ไหมน้องแคท
ใช่ค่ะอยู่ยาวๆแบบนี้นะคะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยที่สำคัญและที่สำคัญเนี่ย ง่ายมากๆคือสะดวกต่อการพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากใส่กระเป๋าไปเลยสบายๆ
ง่ายมากใส่กระเป๋าไปเลย
สบายๆเลยคุณผู้ชมรีบโทรศัพท์ไปสั่งสินค้าตอนนี้เลยปิดท้ายเบรกนี้กันหน่อยครับพี่ต่ายอรทัยถ้าพูดถึงเราจะเห็น
ทิ้งข่าวสุดท้ายเลยใช่ไหม
ใช่ปิดท้ายข่าวนี้ถ้าพูดถึงต่ายอรทัยจะนึกถึงภาพเรียบร้อยรำฟ้อนนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ดอกหญ้าในป่าปูน
ในป่าปูนแต่ล่าสุดครับพี่ต่ายอรทัยสะบัดเขาเรียกว่าสะบัดผ้าสิ้นก็ว่าได้
สะบัดต่อไม่รอดแล้วนะ
ลุกขึ้นมาเต้น ใช่ลุกขึ้นมาเต้นครับแล้วก็เปลี่ยนลุคด้วยกับเพลงใหม่ล่าสุดเลยปล่อยออกมาทุกคนฮือฮาเลยชื่อเพลงว่าลืมอ่านไลน์กรุ๊ปนี่ลืมอ่านไลน์กรุ๊ปเปล่าอ่านไหน
ลืม
นี่ลื
วันนี้ลืมค่ะ
วันนี้ลืมไม่ได้นัดกัน
มไม่ได้ใส่ ไปดูไหมเตรียมมาให้ดูบางช่วงบางตอนด้วยกับมิวสิกวิดีโอใหม่ล่าสุดครับเชิญเลย
อ่ะไป
เขาก็ยอมมาตลอด บอกคิดทอดกอดกันแค่ไหนใจ เกมแล้วเด้อขอความสุดท้าย ลาก่อนออนไลน์ แฟนอายอยู่ในกลุ่ม บอกว่าหากไอเข้าไปใน กรุ๊ปไลน์เฝ้าบอกไลน์บ่ทันได้เช็ค
เป็นไง
เป็นยังไงเห็นไหม
เป็นไงก็บอก
เปลี่ยนลุคเลยนะ
มีท่า
พี่ต่าย
ท่านี้เมื่อกี้เห็นแล้ว
นี่ลืมอ่านไลน์กรุ๊ปลืมอ่านไลน์กรุ๊ป
พี่ต่ายเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
สมัยก่อนพี่ต่ายให้มาเต้นอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่านางเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนสุภาพพี่ต่ายนี่จะเป็นสุภาพเรียบร้อยตัวจริงก็เป็นอย่างนั้นด้วย
ใช่แล้ว
แล้วนี่โดนบังคับเนี่ย
<laughs> น่ารักเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมไปติดตามได้นะครับเพลงลืมอ่านไลน์กรุ๊ปเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของต่ายอรทัยนะครับ
ก็เป็นน่ารักน่ารักแบบพี่ต่ายแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วนี่เดี๋ยวเต้นปิดเบรกกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมามีแขกรับเชิญรออยู่ด้วยครับ
ครับ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo GR Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
เกิดดนแห่งเท่าไปนาเป็นความพันว่าอีลีเดนอ ความงามในวัยอตอเวลาผ่านไปก็เริ่มหย่อนยาน คิดเห็นสภาพเจ้าของเป็นโสดมาดนจนใจขึ้นคานเป็นสาวโสดคราวข้างบ้านเป็นหมูซากันกับสาวขึ้นใหม่ ยังรอหาบึงหมอลำ เป็นหมูกับสาวสำน้อย อยากคุยกับบอสำน้อย เขาบอกบ่สนใจ ก็เลยมานั่งสดเหล่า ก็หามันรุ่นใหญ่ จักสิเฮ็ดจังใด โอ้ยนอ จังสิมีแฟนน้ำเพิ่น ก็ขาดที่สันสันสันกันไล่เปิ้นเปิ้นเปิ้นละขาดเคินในเรื่องความหัก ระดับความเหงาคันอาการหนัก เขาขีดอันตราย บ่อยากเป็นผู้สาว โสดบ่อยากเหงาจนฮอดมือตาย จังหวะนี้ผู้ใดก็ได้เบิ่งหัวใจให้นางแน่ ก็ข้าที่สันสันสันกันไล่ปันปันปันละขาดเคินในเรื่องความหัก ระดับความเหงาคณาการหนัก เขาคิดอันตราย บ่อยากเป็นผู้สาวโสดบ่อยากเหงาจนฮอดเมื่อตาย จังหวะนี้ผู้ใดก็ได้เบิ่งหัวใจให้นางแน่ นาทีนี้ผู้ใดก็ได้เบิ่งหัวใจให้นาง
โอ้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวยมากๆเลย แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แหม่มซ่ามารินีนะคะ จากค่ายในพลเรคคอร์ดนะคะ
นี
ค่ายในพล่เรคคอร์ด
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึกดีใจมากค่ะ
เห็นบอกอยากมารายการอยู่หลายครั้งแล้วเนาะ
อยากมาหลายครั้งมากๆเลยค่ะ
นี่
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดๆวันนี้นะคะ
ใช่เพลงเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงอะไรนะครับแหม่มซ่า
<laughs> สาวโสดค้างบ้านค่ะ
สาวโสดค้างบ้าน
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นสาวโสดค้างบ้านที่ไปที่มายังไง
คำว่าสาวโสดค้างบ้านเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่า ค้างบ้านค้างบ้านเธอเหรอหรือค้างบ้าน
เหนื่อยเหนื่อย
เออเนอะ
ฉันอะไรใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ใช่ค้างบ้านภาษาอีสานก็คือแบบว่า
แปลว่า
เหมือนโสดขึ้นคานเกือบจะขึ้นคานอ่ะโสด
อ๋อค้างเติงอยู
ค้างบ้าน่ไม่มีใครยังไม่มีใครอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ อ่า
อ๋อยังโสด
ใช่ค่ะยังโสด
ยังอยู่บนคานอยู่อะไรอย่าง
ใช
ช่วย่มารับหน่อย
นี้
ใช่ช่วยมารับหน่อยได้ไหมอย่าให้ค้างบ้านประมาณนั้นนะคะ
<laughs> อย่าให้ค้างบ้าน
ใช่
นี่
แล้วใครเป็นผู้ประพันธ์นะตอนนี้เพลงนี้
ตอนนี้ก็คือ
ใครเป็นคนแต่งให้ไม่ได้บอกมา
<laughs> ก็คืออาจารย์โจ้เป็นคนนำเพลงนี้มาค่ะ
เป็นคนอ๋ออาจารย์โจ้เป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลแล้วก็มีพี่ตุ๊ดนาฬิกาด้วยอาจารย์โจ้ด้วยอะไรประมาณ
ครับ
พี่ตุ้นนี่แกไม่ธรรมดานะ
นั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แกจะดูศิลปินมากมายมากมายเลยพี่ตุ๊ดเนี่ยก็เป็นฝ่าย
ใช่ค่ะ
PR เป็นทั้ง PR ประชาสัมพันธ์ขายงานทำทุกอย่างแหละอยากติดต่องานจะทำยังไงล่ะแค่นี้
หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับจ้างงานหรือว่าอะไรอย่างไงครับ
ค่ะ ก็เป็น เบอร์ของ
เบอร์พี่ตุ๊ด
เดี๋ยวขึ้นใช่ครับเดี๋ยวขึ้น
เบอร์พี่ตุ๊ด
ขึ้นได้ไหม
หน้าจอให้คุณผู้ชมด้วยเบอร์ช่องทางนี่
มาแล้วนะคะ
มาแล้วเชิญเลยครับ
เพราะว่าเมื่อกี้แบบรีบไงรายการสดจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
เพราะเมื่อกี้มีคนถามด้วย
<laughs> ใช่
เมื่อกี้มีต้องเอาสวัสดีครับสวัสดีพี่ไก่
สวัสดีครับพี่ไก่ดูรายการอยู่
พี่ไก่กับพี่พงษ์ดูรายการอยู่เดี๋ยวจะได้ยืนยันฮะว่าเป็นรายการสดจริงๆสด
อ่า
ใช่ค่ะ
กิ๊บเลยครับ
สดมากๆเลยค่ะ
<laughs> ข้างหลัง
หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
หมาย
ให้หนูพูดแบบว่าดูเพราะๆเนาะเหมือนแบบนี้ 086 000 6699 ค่ะ
คนดูไม่เข้าใจ
อีกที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 เอา
คนดูไม่เข้าใจคนดูไม่เข้าใจดูจอนู้นดูจอนู้นดูจอนู้น
เอาจอนู้นนะ 086
66เอ้ยเอาใหม่
086 000
เห็นไหม เดี๋ยว <laughs> เอาใหม่แล้วกันนะคะ 5 4 3 2 1 0 8 6 0 0 0 6 6 9 9 ค่ะ
เอาล่ะงานนี้แหละพี่ตุ๊ดบอกฉันไม่ขายงานให้เธอแล้วเธอจำเบอร์ฉันไม่ได้
<laughs> น่ารักมากๆเลยวันนี้นะครับขอบคุณด้วยแหม่มซ่ามาลินีที่มาร่วมรายการกับเรานะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
รายการสนุกมากแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณค่ายในพล
ค่ายในพลเรคคอร์ดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition และ GoGo On My ครับจากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ครับขอบคุณนิสิตเซรั่มครับหน้านุ่มดูใสใครๆก็ทักครับแล้วก็รวมไปถึงบ้านไทยลูกทุ่งครับชุดสวยๆจากจอยสตูดิโอครับและขอบคุณท่านผู้ชมนะ
ใช่แล้ว
และก็ติดตามกันมาโดยตลอดอย่าลืมเขียนจดหมายมาถึงเรานะครับ iPhone รอคุณอยู่นะครับ
นี่บอกไว้เลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ฮะเวลาเดิมด้วยนะครับทางททบ 5 กฎหมายเลข 5 วันนี้เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลและข่าวสารรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของผู้คนถิ่น เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้